สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการถอด ชุด เลนไฟท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนหลอดไฟเบรกนะครับ หรือหลอดไฟต่างๆนะครับ ไฟถอย ไฟเลี้ยวนะครับมาดูวิธีถอดนะครับ ก็ถอดกิ๊บตรงนี้ออก1ตัว นะครับ ตรงนี้ก็จะมีน็อตอยู่2ตัวนะครับ เป็นเบอร์10นะครับ ตรงนี้2ตัว นะครับคลายออกนะครับ อันนี้รอยผมคลายไปแล้วนะครับ นี่นะครับคลายออก แล้วง้างออกนิดนึงนะครับ ค่อยๆง้างออกนะครับ เห็นไหมครับแต่ตรงนี้ ด้านนี้จะมี ตรงปลายนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีเดือย ล็อกอยู่นะครับค่อยๆงัดออกนะครับ ใช้ไขควงงัดออกนะครับ ใช้ไขควงงัดออก เรียงงัดก็งัด ช่วงตรงนี้นะครับ เอาผ้ารองเลยนะครับ ใช้ผ้ารองครับงัดอย่างนี้นิดนึงนะครับ ค่อยๆงัดออกนะครับ อย่างนี้นะครับ ออก แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ดึงออกแล้วก็จะมีปลั๊กไฟอยู่ นี่นะครับปลั๊กไฟ แล้วก็ปลดดึงออกได้เลยนะครับ นี่เราผม ปลดล็อกไว้แล้วนะครับ สังเกตนะครับ ด้านล่าง ตรงนี้จะมีเดือยประคองไว้นะครับ ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นแค่เดือยสวมไม่เฉยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เป็นเดือยสวมนะ เวลาใส่ก็ใส่ให้ลงล็อกนะครับ งั้นเดี๋ยวดัดไม่เข้า เดี๋ยวทีนี้จะเปลี่ยนหลอดใช่ไหมครับ แล้วก็ คลายน็อตออกนะครับ ตรงนี้1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว นะครับ เดี๋ยวผม คลายน็อตก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ตัวนี้ก็คลายน็อตออกมาแล้วนะครับ4ตัวนะครับ1 2 3 4ตัวนะครับ นี่น็อตนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นเลยนะครับ